เอาละครับสกาสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเราก็อยู่กับในเกม Genshin Impact อีกแล้วนะครับและอยู่ในโหมดเลิศล้ำ เฮ้ย โหมดโรงละครจินตนาการในโหมดเลิศล้ำที่เรากำลังจะเล่นนี้มาดูกันว่าประจำเดือนมิถุนายนเนี่ยมันจะมีอะไรมาใหม่บ้างลุยกันเลย อย่ารอช้า เตรียมการแสดงไปเลยโหมดเลิศล้ำ โอเคเราใช้ตัวละครของเรานะมีเซโนที่เป็นของเราแล้วก็ชีชี เซโน ซี หก ชีชี ซี หก นะโอ้สุดยอดมาก ไอด้าใช้ของเรานี่แหละนะแล้วก็มิกะเป็นของเราที่เหลือใช้ของยืมเนาะ อ่าฮะแล้วก็ตัวละครรับเชิญพิเศษล่ะเรามีแค่นายน้อยนะโอเคเราก็ใช้แค่นี้แหละ ตัวเราน้อยมาก อืม ธาตุน้ำแข็ง อ่ะเอาอายากะไปเดี๋ยวเอาไปดูชั้น แรกๆนะน่าจะใช้อายากะ ได้อยู่ อ่ะตัวน้ำแข็งมาให้หมด มาให้หมดเลยตัวน้ำแข็งเนี่ย เดี๋ยวนะมีไฟฟ้าแค่นี้เหรอ <laughs> ตอนแรกว่ามีไฟฟ้าเยอะกว่านี้ ช่างมันเถอะเอาเท่าที่มีนะ อืม เอามิ มิโกะ กับเอ่อคุณยาเอะ ยาเอะมิโกะอืมไรเดน เอ่อเอาทีนารีไปแล้วกันเผื่อ เผื่อแบบว่า เจอมอนแบบตายยาก แล้วก็เอา อันนี้ตัวไปสล็อตเผื่อไว้ อ่ะเซทอสได้อยู่เพราะเซทอสเราปั้นมา เอียนซานนี่เอียนซานลืมไปเลยเนี่ย แล้วก็ เอาโอโรรอนนะ เรียวเลสลี่แล้วเหรอ <laughs> ยังไม่เข็ดกับเรียวเลสลี่นะ แหม อืม มีให้ยืมเพียบเลยเพื่อนเรา โอ้เพื่อนเรามีให้ยืมเพียบเลยฮะ อ่าเอาเรียวเลสลี่ไปไหมไม่รู้จะเอาตัวอะไรไปฮะ หมอไป มาเรียวเลสลี่แหละ ซี หก ด้วย ยืมเพื่อนไป น่าจะได้ จังหวะนี้ น่าจะพอแล้วมั้ง ใช่ไหมโอเคน่าจะพอแล้วแหละมา ลุยกันดีกว่าทุกคน let's go บัฟสำหรับตัวละคร Standby ที่เพิ่มเข้ามาสามตัว รับเลเวลพรเลเวลหกพลังชีวิตสุดเพิ่มขึ้น สี่พันแปดร้อย หน่วยพลังโจมตีเพิ่มขึ้นสามร้อยหน่วยพลังป้องกันเพิ่มขึ้นสามร้อยหน่วย และความชำนาญธาตุเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยยี่สิบหน่วย เรียกได้ว่า buff อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ ก็ได้รับดอกไม้ห่วงมาใหญ่เก้าสิบดอกนะ โอเคเริ่มแรกมาเราจะต้องเอิม เอาตัวธาตุน้ำแข็งมาไหมหรือว่า buff ดียังไม่ buff ดีกว่าไหม โอเคเราหาตัวไว้ก่อนต้องมีตัวเยอะก่อนนะทุกคนจะได้อุ่นใจไว้ โอ้โรซาเรียมาเอามาเป็น
また新しい仕事？
sub ดี พี เอส on field เออ off field แล้วก็อุ๊ยอยากลองอันเนี้ยเนี่ยปฏิกิริยาใหม่ทุกคนนี่ ธาตุน้ำแข็งกับธาตุไม้พฤกษาน้ำแข็งดั้งเดิม รับเอฟเฟกต์พฤกษาน้ำแข็งพื้นฐาน หลังจากศัตรูถูกโจมตีด้วยธาตุน้ำแข็งหรือธาตุไม้จะเข้าสู่สถานะ น้ำแข็ง กัดหรือเถาวัลย์หนามเฮ้ย มันเป็นอันนี้ มันเป็นสถานะใหม่นะเนี่ยจริง ในเกมไม่เคยมีมาก่อน ตามธาตุที่เกี่ยวข้องเมื่อศัตรูที่อยู่ในสถานะน้ำแข็งกัดและเถาวัลย์หนาม พร้อมกันศัตรูจะได้รับความเสียหายน้ำแข็งและไม้เพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจะเกิดหนาม เยือกแข็งที่สร้างความเสียหายน้ำแข็งและไม้วงกว้างอย่างต่อเนื่อง เฮ้ย โคตรเท่ ต้องลองแล้วฮะงั้นน่ะมาทุกคน เรามาลองของใหม่กันบัฟเลยฮะงั้นน่ะ นี่เอาไม่เอาทำบนไฟฟ้าเราจะเอาอันนี้ เยือกแข็ง อยากลองของใหม่ กำลังเห่อของใหม่นะ อ่ามอนเอาตัวนี้แล้วกันดูนกัดน่าจะง่ายดี มันมีตัวน้ำแข็งใช่ไหมเนี่ย เออมีโรเซเลียอยู่ลืมไป แต่โรซาเลียจะไม่ได้ว่าใส่ของอะไรไปบ้างแต่คิดว่าน่าจะผ่านอยู่มั้ง เอ่อ โรซาเรีย เอ่อ ไม้ไม้ไม้ ตัวเป็นนิรันดร์ เดี๋ยวเราจะมีแต่ตัว on field นั่นเนี่ยเอ้ย off field นั่นเนี่ย ไม่มีตัว damage หลักเลย เซโนก็ได้ไหม แต่ว่าอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะความจริงอะ ชั้นแรกมันมันไม่น่ายากขนาดนั้นอะ อ่าถ้างั้นเนี่ยเอาน้ำแข็งไปอีกตัวนึงแล้วเผื่อ มาเริ่มกัน จะสักเท่าไหร่กันเชียว พี่น้อง
許さない。
อืม
パーディクト。
และปล่อย off field ไปและ
断罪の名において。
แปะธาตุอะไรก็ไม่รู้ มั่วๆซั่วไป
これならどうだ。
ไหนดูสิ มันมีเถาวัลย์น้ำแข็งอุ้ยเป็นน้ำแข็งจริงด้วยอุ้ยโคตรเท่ ดูดิเห็นไหมเนี่ยที่มันเป็นน้ำแข็งเนี่ยเฟรมเนี่ยเป็นเถาวัลย์น้ำแข็ง
夜の源元。
อุ้ยโคตรเอาเรื่อง ควรมีออกไปนอกเกมนะสถานะนี่แหละถือว่าน่าสนใจมาก
眠るのよ。はっ。や。
飛べ、頼むよこれアンバー。やっ
อืมเหมือนที่เรา
やっ。
諦めて。
短足攻撃。治療は僕に。
行け。そんな。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงแรงแรงมากแรงมาก
パーフェクト。
夜の源源。
ตอนนี้คือนัวไปหมดเลยทุกคนนะมองอะไรไม่เห็นแล้วตอนนี้ มันนัวจัด อืม
で、
เดี๋ยว ใจเย็นพี่ใจเย็นค่อยคุยกัน
これならどうだ。
許さない。
突破口を開きましょう。
ตายสักทีเถอะโอ้ย
震えなさい。
อืม ยังไงสิเราฮะมันยังไงสิ
姿を見せよ。
เออทันเวลาพอดี อุ้ย ชอบว่ะไอสถานะใหม่เนี่ย เป็นแบบเถาวัลย์น้ำแข็ง มันน่ามาไว้แบบในเกมถาวรเลยนะจริง โอเคตัวต่อไปเอาธาตุน้ำแล้วกันนะธาตุน้ำน่าจะขาด แล้วก็มีรางวัลฟรีสุ่มสุ่มมา เผื่อได้ของดี สุ่มเป็นตัวละครการแสดงอ่าตัวตัวละคร standby หนึ่งตัวให้เป็นตัวละครหลัก โอเคแล้วก็เลือกเหตุการณ์คู่หูตัวละครในทีม standby จะเพิ่มขึ้นหนึ่งตัวอันนี้แล้วกันนะ อือหือแล้วก็คู่หูธาตุไฟฟ้าเหรอไฟฟ้าอีกแล้วเหรอ มาเอามาก็ได้ ตัวไฟฟ้าโอ้ออกมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ เอาท่านไรเดนมาก่อนแล้วกัน
私についてきてください。
แล้วก็ buff นี้สักหน่อย ชอบมากไอสถานะเนี่ย <laughs> ไม้น้ำแข็งไม้น้ำแข็ง อืม ตีตัวอะไรดีตัวนี้แล้วนะ เดี๋ยวนี้เราเอาไฟฟ้าไปตี สลับบ้างสลับบ้าง ไฟฟ้ากับน้ำ มาเลยครับคุณพี่ ไฟฟ้าหนึ่งตัวนี่แหละมิกะ เราชีชีไปฮิวดีวะ อืมชีชีไปฮิวดีวะ มาเลย
て
เราหลุด
やっふっ。
วุฒท่านไรเดนมาแบบว่า
股間奥義。
ไตรตรองมากมายท่านไรเดนแข็งแกร่งมากตอนนี้
この件はわかるかい？
ทุกคนนะ เรียกได้ว่า มีสูตร
よ
อาร์ สอง
はっ、ここより寂滅の時、
อืมปาดแรงขึ้นนิดนึง
裁きの雷。
ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าแรงอยู่
やっとふっせ
อืม
そこはっ、見切りました。
ไหนตัวอะไรต่อไป
歌よ錦となれ。
มัน อืม
さい。
逃げ道はありません。
ปาดแปรด
無我の境地。て
อืม
ふっはった
มันยังไงสิเราเฮ้ย
やっと
อืมทันอยู่แล้วมั้ง
はっ
影のカラスが優也を求めて、もっと早く行け。
อืมมาเลยมาเลยคุณพี่
股間奥義、雨描きがたし。
はっ、ここより
พิทักษ์อือ
寂滅の時。せ
สวยงาม อืม อุ้ยทินารีเอาทินารีมา คู่ธาตุไม้เอามาเพิ่มดีไหมเนี่ย เพิ่มเลยแล้วกันต้องการตัวเป็นอย่างมาก เอาโซล่ามา
世界は
เซกา
謎だらけだ。
นาโซล่าเดกโด โอ้เจอตัวนี้แล้วว่ะไอ้บอส อันนี้เดาไซโนไป ไปตืบ เดี๋ยวเล่นทีมไซโน เออยังไม่ได้ติดยังไม่ได้แก้ของให้ไอ้โซล่าเลยนะยังเป็น <laughs> ยังเป็นของที่ซับให้คีนิดอยู่เลยแต่ช่างเถอะไม่เปลี่ยนอะไรก็ได้ มา เซโนต้องได้แจ้งเกิดมีกาไปบัฟด้วย แล้วก็อีกตัวอีกตัวเป็นนาฮิดาแล้วกัน มาเลยเพ่มาเลย กลัวที่ไหนล่ะครับหืมมัน
信頼感度さん。
ยังไงสิ หืม เฮ้ย
痛くなん立ち去ってください、皆さん。
これこそが知恵の伝道。手をつなぎまし。
この身で万象を粛清する。
มาเลย มาเลย
罪を償うがいい。
เซโนตีหก อืม
か
อือ
代価を立つ。
โอ้โหมันพุ่งเข้าชน
た
อยู่นิ่งๆสิเพ่อยู่นิ่งๆอย่าวิ่ง
や
อืมจะไปไหนมันนี่ ตายเถอะ
審判の時だ。
อือ เซโนแรงมาก
た罪を償うがいい。
อืมไม่ได้เล่นนานมากเซโนเนี่ย
そこ。
โอ้แรงนั้นเนี่ยนายเนี่ย เอาเรื่องอยู่ โอ้อายกามา เออนี่มาตีนี้ดีกว่าเนี่ย ตีซอเลียนมีให้ตีก็ไม่ตี เอาทีม ทีมนี้แล้วกันนะ เน้นแบบว่ากระจายนิดหน่อย
頼むよこれアパー。
律令呪言。
見えないだろ。やっ、
อืม ตีกันเองละตีกันเองละ
根こそぎにしてあげる。
เมาเมายาพิษอืม
せい。
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาอย่ามาเนียนแถวนี้
桜吹雪。
ไปไหนก็ไป อย่ามาเนียน
直律令。
一応目を覆えば。それやそれよっふん。
呪言律令直振動の権限。呪言律令。
เยี่ยมกันนะเนี่ย
雪を前。
ต้องรอเวลาจะหมดอืม
目くらまし。音が聞こえる。
ลมควันก่อนลมควันเออนั่นแหละ มันตีกันเองอย่าไปตีเลไลตีอื่น
や
ตีอื่น
ふん
ตีอื่นที่ไม่ใช่เลไลเออ
よっ。
ไม่ใช่ตีกูสิ
踊ろう。行け。
อืม
失礼。
เฮ้ยมีคนเนียนอย่าเนียนหยุดเดี๋ยวนี้ ห้ามเนียน ฉันไม่อนุญาตให้นายมาเนียนหรอกนะ
神里流、消滅。一応目を覆えば。
อืมอยู่ไหนวะไอตัวนั้นอะ
呪言。
主練満員だよ。目くらまし。や。
律令。せい。
สิบวิสิบวิ
はっ。
หมดแล้ว
一応目を覆えば。
นี่
それ。
โอเคผ่านไปได้อย่างสวยงามอุ้ยมีตัวน้ำแข็งแล้วนี่เฟย่ามาเลย ต้องการพอดี อยากได้ตัวน้ำแข็งมากเลยตอนนี้ อ่าแล้วก็ขอคู่หูเพิ่มหน่อย นั่นแหละ <laughs> จะได้แบบว่า มีตัวไปใช้ลง ความชำนาญธาตุของตัวละครทีมที่อยู่ในพื้นที่ เพิ่มขึ้นแล้วเอานี่ดีกว่า มันดูเท่ดีอะไรไม่รู้เสกมาเยอะมาก อันนี้ตัวอะไรนะเนี่ยมันคือตัวอะไรแล้วเนี่ยอ๋อริเพอร์ลอ เอา ตีอะไรดีอ่ะ อืมอันนี้มัน อันนี้เราไม่มีตัวนัดลานอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคงต้องตีนี้แล้วล่ะ โอเคเนี่ยมาดูซิ นี่เอาอายากามาแล้วกันนะ แล้วก็ ธาตุไม้ไม่มีแล้วนี่หว่า น่าจะได้อยู่แล้วมั้ง อืม กะว่าจะเล่นแช่แข็ง เออแล้วไหนฟิชเชลยังไม่เห็นมีไม่เห็นเจอเลยฟิชเชล เมื่อกี้สุ่มเหมือนได้ฟิชเชลมาไม่ใช่เหรอฟิชเชลหายไปไหนละ เราต้องรอ turn หน้าหรือเปล่า เอ่อ เก็บตัวน้ำแข็งกับไม้ไว้ก่อน อีกตัวหนึ่งก็เป็นฉีฉีละมั้งฉีได้แหละ ผมต้องหาตัวเพิ่มหน่อยละมั้งเนี่ย
雪を前。
左右ルコ雨描きがたしさい。
桜吹雪。目くらまし。ふん。や、音が聞こえる。
生成ルテ。
ดีแล้วที่เอาฉีมาเนี่ย
我が名はドアクシン君なり。
มันดีมาก เลือดมันลดแบบฮวบฮาบ
歌よ錦となれ。この件はわかるかい。雨描きが。
失礼。見えないだろ。や、
อืม
それ。
เถาวัลย์เพียบเลย
やっ。雪を前。
股間奥義さい。雨描きがたし。
เหลือตัวอะไร โอ้
諸行無常。
เลือดเราหายไปเยี่ยมกันเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเรามีฮิว
よ。
根こそぎにしてあげる。目くらまし。ふん。取った。やっ、踊りなさい。
左右武功。この剣はわかるかい？
見えないだろ。それ、や、それ、雪を前。すっ、主練満員だよ。
ตีอืมอยู่ไหนเนี่ย
目くらまし。
憲法開け、
ว้าไปว้ามา
権限せよ、戻れ。
หยุดว้าไปแล้ว
歌よ錦となれ。さい。この剣はわかるかい？
神里流、消滅。失礼。見えないだろ。
อืมโอเคปิดฉากเรียบร้อยสวยงามมาก อุ้ยไอ้บัฟนี้โคตรโกงเลยนะจริง อู้แล้วเรรามา เออหาคู่หูธาตุไม้เพิ่มหน่อย คีนิชมาเลย
実りの多い協力関係になることを祈ってる。
ตัวแบกของเรา ต่อสู้ศัตรูสุดแกร่ง นี่เดี๋ยวเอา อ่าอะไรนะ ซีโน่ไปตีน่าจะได้มั้ง นี่ดีกว่า อยากได้คู่หูเพิ่มครับแต่ไม่มีอันนี้เลย แต้มเราหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวบอสตัวนี้ เอา ซีโน่ไปตีน่าจะได้อยู่มั้ง อีกตัวเอาเป็น อ่า โรซาเรีย น้ำแข็งไปเผื่อนะทุกคน อ่าแล้วก็นี่ขอโลสักหน่อย
震えなさい。
怖がらないで、星のご加護を。これこそが知恵の伝道、はびこりな。
この身で万象を粛清する。
ใจเย็นพี่ค่อยตีค่อยคุยกัน
罪を償うがいい。
โอ้ โอ้จากวงนี้ก่อน
対価を断つ。
ก็ว่าอยู่
呼びかけに応える星たちよ、邪魔しないで。
เกือบละ
諦めて。
全部丸見えね。
無意味な抵抗、判決からは逃れられない。
เฮ้ยมันล้มแล้ว
せい。
ตีเลย เออ ซีโน่โคตรแบก เดี๋ยวนั้นยังเหลือสองตัวเลยเหรอ อุ้ยเดี๋ยวลิสลี่มา
やっぱり私がいなきゃダメだね。
โอ้โหสุ่ม ขอธาตุไม้หน่อยนั่นแหละถูกต้อง
ヨーヨ、ちゃんとみんなのお世話をするよ。
อ่า แล้วก็จะเหลือไอ้ตัวนี้ ซึ่งเป็นธาตุ ธาตุน้ำแข็ง ใช่ไหมธาตุน้ำแข็งใช่ไหม เอ่อแป๊บนะ อ่าบีสเฮอร์รอวิก วิกทอเรน โอ้น้ำกับน้ำแข็งนี่ว่ะ งั้นเอาน้ำแข็งมาไว้นี่ อีกตัวอีกตัวเป็น น้ำน้ำแข็งไฟฟ้า ทีนี้แหละ
アビスに仕えよ。
逃げ道はあり。直律令。
怖くない。
恐れなくていいさ。罪に向き合うんだ。始めよう。さあ、アビスの潮なり。アビス。いや、私にそれ。それ。
動かないでね。
見切りました。
ทันไหมเนี่ย
狂乱の波は
ทำไมโล่มันโล่มันหนามากเลยนะนี่ อีกตัวอยู่ไหนวะ
いってらっしゃい。
อยู่นู่นเลยเหรอ อยู่ไกลเชียว
はっ。呪言。
ううん。ゆえぐい。
いや、少しいいかい。オラオラ。
ตีหายหมดเลย
恐れなくていいさ。
มา อืมจอดเออโอ้ย
罪に向き合うんだ。
แอบยากก็เรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ต่อไปน่าจะบอลแล้วแหละ มันหยุดมาแล้ว โอ้โหซุ่มซุ่มมาเป็นตัวอะไร เอาโอลอนลั่น
呼んだか？
ต้องการตัว ออนออฟฟิล นี้น่าจะบอลแล้วแหละ โอเค ถ้าไฟฟ้าเรามีไม่พอแค่นั้นแหละนะ
飲みすぎだよ。怖くない。
周りを見張っててくれ。あまりと。
寒いから気をつけろよ。
ไปลุยไปเลย
いや、どやさあ、どやさあさあ、どや
อุ้ยแรงมากเมื่อกี้อืม
それさあ、始めよう。
ゆえぐい。
じゃあな。さあ、みんなに挨拶。
恐れなくていいさ。罪に向き合うんだ。オラオラ。
少しいいかい。いや、ほら。
自由になれ。周りを見張っててくれ。
怖くない、怖くない。行くよ、イエ
อยู่นู่นไปตี
いや、
ทันแหละต้องทันแล้วจังหวะนี้
そりゃ逃げるな。おらおら。
แปดวิแปดวิเออโอ้อ่าเดี๋ยวชั้นต่อไปเล่นน่าจะเล่นคินิชได้แล้ว
そりゃ。
เอาซีทอสแล้วกันมาคู่หูสุ่มไม่น่าสุ่มอะไรเพิ่มแล้วมั้งเนี่ย สุ่มมาก็ไม่รู้จะเอาใครมาใส่แล้วเนี่ย สุ่มอันนี้ดิ โอ้ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย ก็ช่วยอยู่อืมสุ่มมาเลยงั้น
どこに行けばいい？
ตัวอะไรก็ได้ ตัวอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละตอนนี้ มาให้หมด
あったまってきたな。
อืมธาตุน้ำใช่ไหมโอเค ต้องเจอธาตุน้ำแข็ง ทีมนี้น่าจะได้นะ แล้วก็มีโล่สักหนึ่ง โอ้เดี๋ยวหน้ามันน่าจะดีกว่า บัฟ
ディオナの特製
すまんすまん。
行け、もう自由だ。あまりと。
かかったな。
伝令権限。我が輩の意向は比類なきもの。今はどうも気分が晴れないのだ。
じゃあな、周りを見張っててくれ。
虫けらども
獲物だ。
きっちり代償を払ってもらうぞ。清流降臨。
เอ๊ะหายไปไหนตัว
この瞬間、
清流の烈炎で口ゆく汝らを
お前は永遠を手に。
行け、
照らそう。
もう自由だ。
一切合切燃やし尽くせ。
退路はない。
爽快。
すまんすまん。おとなしくしやがれ。
周りを見張っててくれ。
โอ้ย
八神に報いるために。
มันมาหาพื้นที่แล้ว นี่แหละ
我が輩の意向は比類なきもの。
ต้องลุมตื้อมัน
今はどうも気分が晴れないのだ。
ตัวสุดท้าย
虫けらどもきっちり代償を払ってもらうぞ。
เออ โอ้ย ผ่านยากเหลือเกิน เออ ลุงนี้น่าจะเก็บธาตุไม้เยอะๆไว้นะ ห้องหลังเนี่ยต้องเก็บธาตุไม้ไว้เยอะๆเลย คู่หูซูมไม่ซูมแล้วคุณพี่ ตีแล้ว ตัวละครธาตุน้ำแข็งมีข้อได้เปรียบได้ เดี๋ยวน้ำแข็งไปตรงเนี้ย ไม้สองน้ำแข็งสองเลย อืดนี่แหละเวลาที่เรารอคอยมาเนิ่นนาน ชงยุน เคย่า
おとなしく捕まれ。
風邪ひくなよ。こいつはどうだ？
芽生えよ。はっ。
死での旅路へかかったな。
汝の魂を我が輩に捧げよ。あ？
หมอนี้ไม่ค่อยคุ้นหน้ามันเลย
返事もろくにできねえのか。まだ
บอสจากตัวจากไหนวะเนี่ย
永遠に黙らせてやる。
ไม่เป็นไรตีแรงมากทุกคนนะ ตอนนี้
牽引全票。
อืม
おとなしくしやがれ。すまん。
ヨーマメ、立ち去れ。獲物だ。
เออ กระแสน้ำแข็ง
昔日の影よ、我が命を果たせ。
กินเนี่ยถึงกับเด้งขึ้น
我が輩の意向は比類なきもの。今はどうも気分が晴れないのだ。
この瞬間、
虫けらども
お前。
きっちり代償を払ってもらうぞ。
我が命を聞きた。はあ、かかったな。
ไปเลย เออ นั่นแหละ อืม คินิชเท่มาก อ่า ผ่านสักที เรียกได้ว่าเก็บทุกดาว รอบนี้นะ เดือนนี้เก็บได้ทุกดาว ไม่เหมือนเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วมีแต่ตัว ตัวไม่ได้ปั้น โอ้ ไหนดูซิทำ damage เยอะ น่าจะคินิชนั่นแหละนะ damage สูงสุด ใช่ไหม นี่ไง เก่งมาก โอ้ เจ็ดแสนสามเหรอ เยอะเนี่ย ผลของการขัดวุธอาวุธ ขัดเกลาห้า แล้วก็ฆ่าศัตรูดีที่สุด หมดจะไปตีสลามมาดิ ไม่ยอมตีหมอนั่นสักที เซโนเกือบตายนะจริง โอ้ ด่านนี้เอ้ย ห้องนี้คือไวสุดเลยเนี่ย เซโนจบไวสุด มันมีมิกาบัฟด้วยเนาะ ตัวละครสมทบเลียวลิสลี่อีกแล้ว เมื่อไหร่ท่าน้ำแข็งจะ เมื่อไหร่จะเลิกอวยท่าน้ำแข็งสักที กี่เดือนติดแล้วมั้งเนี่ย สามเดือนติดแล้วมั้งเนี่ย ท่าน้ำแข็งเนี่ย โอ้ย ความจริงควรเก็บธาตุไม้ไว้ห้องหลังนะเนี่ย ได้ใช้นะ ธาตุไม้อะ ถ้ามาไว้ในฉากที่เก้า ห้องฉากที่เก้าได้เนี่ย คือแบบสบายเลย ธาตุไม้สองตัว ติ้ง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 นี่เก็บทุกดาว ขอบคุณครับ ไหนดูซิได้ข่าวว่ามีของรางวัลเพิ่มด้วยนี่ใช่ไหม อืมนี่อันไหนนะเพลงนี้ เนียนเดิม นี่รางวัลโอ้ได้อันนี้เพิ่มด้วยนี่ไง ก็ได้เรซินมานะทุกคน เก็บมันเลย แล้ว ก็สนุกดีนะไอเดือนเนี้ยอย่างน้อยก็สนุกกว่าเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วนี่อะไรเนี่ยหินน้ำน้ำแข็ง อะไรก็ไม่รู้อืม โอเคสำหรับวันนี้ก็พักไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ เดือนนี้ก็ผ่านไปได้อย่าง ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยการแบกของคินิชอีกแล้ว แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้า สำหรับวันนี้ ลาก่อนครับ บ๊ายบาย